แดงเดือดนี้อาจจะต้องทำใจหน่อยนะครับเบเกอร์กลับมาไม่ทันนะครับอันนี้ยืนยันแล้วก็รายงานแล้วครับอลิสซงเบเกอร์ไม่สามารถลงเล่นเกมแดงเดือดได้มีปัญหาไหมอะไรยังไงเดี๋ยวมาคุยกันสวัสดีทุกคนด้วยครับตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องนั่งข้างโค้ชนะครับช่องสามวันที่ครบวงจรนะครับครบจบในเรื่องข่าวในที่ที่เดียวเลยนะครับก็ล่าสุดครับมีรายงานว่าอลิสซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะครับจะไม่สามารถที่จะ กลับมาได้ทันในเกมแดงเดือดนะครับที่กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับผมซึ่งพูดตามตรงเลยว่ามีผลกระทบไหมพูดตามตรงว่ามีนะครับแต่ว่าสำหรับผมผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ณตอนนี้นะครับตั้งแต่เคเลเฮอร์แล้วไม่ได้มีอะไรขาดตกบกพร่องนะในเรื่องของการที่จะโดนลูกฟุตบอลเนี่ยซุกเข้าไปที่ก้นตะข่ายแต่ว่าความแน่นอนความคงเส้นคงวาความนิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยอมว่าอาจจะแพ้ไปอาจจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกได้ว่าเสียเปรียบแมนยูสักเล็กน้อยแล้วกันครับแต่เชื่อได้ว่าด้วยตัวผู้เล่น แท็กติกโค้ชเอ่ยฮะอาเน่ซอสเอ่ยนะครับก็ยังเชื่อว่ายังเป็นต่อในด้านของเวลาเจอแมนยูอยู่ในณตอนนี้นะผมว่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรคิดว่ามีผลกระทบมากแค่ไหนนะครับผมแต่ว่าผมดูในนัดก่อนผู้รักษาประตูชื่ออะไรชื่อแม่งยาวมากผมจำชื่อไม่ได้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะเอาเป็นว่าคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มา